นี่ค่ะวันนี้จะมาสอนทำสไลม์สูตรนิ่มนะคือสูตรนี้ สูตรนี้ ยืดมากๆเลย นะ ไม่ติดมือนะคะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ
อุ้ย เล็บเล็บเล็บ
อุปกรณ์หายตรงนี้ค่ะ มีช้อนตวงนะคะใครไม่มีก็ใช้เป็นช้อนธรรมดาก็ได้นะ อืมช้อนตวง ต่อไปน้ำเป็นน้ำนะคะ แล้วก็ เอ่อ
ไม้พาย
ไม้พายจะใช้เป็น เอ่อช้อนก็ได้เอ้ย นี่ ฉากนะคะเอาไว้ผสม แล้วก็กาวค่ะ จะใช้เป็นกาวน้ำใสหรือกาว ที โอ เอ กาวแล้วก็ผงฟูนะคะเนี่ย โอเคมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ตัก น้ำ มาเลยค่ะ เอามา ประมาณสามช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะ โอเค ต่อไป อือฮะมีบอแรกเออเมื่อกี้ได้บอกหรือยัง โอเคบอแรกนะคะ ลืมบอกบอแรกด้วยนะ <laughs> ต้องใช้กันอ่าโอเค ตามบอแรกหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชา ไม่ถึงหนึ่งช้อนชาหรอกประมาณเนี้ย เอามาละลายนะ ละลายน้ำนะคะ อ่ะฮะ นี่ ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมใส่กาวค่ะแล้วแต่เลยว่าจะใส่กาวเท่าไหร่นะ ใส่กาวประมาณไหนก็ได้ จะกี่ช้อนโต๊ะก็ได้นะ แล้วแต่เลยเราทำแค่นี้เดียวพอนะ ทำมาเป็นตัวอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง นะคะใส่ น้ำ เนี่ยค่ะ ช้อน เขาเรียกว่าช้อนกลางเหรอ ไม่รู้ คนเลยนะ คนให้กาวเข้ากันนะ เนี่ยนะคะให้เข้านะโอเค ขั้นตอนต่อไปใส่ผงฟูนะคะ ใส่รสแต่จิตวิญญาณเลยว่าใส่เท่าไหร่ถ้าไม่มีช้อน โอเค แล้วแต่จิตวิญญาณว่าจะใส่เท่าไหร่นะ หืมติด ช่างมันเถอะค่ะ ช่างมันนะเดี๋ยวเรา แบบนี้ เราใส่อีกนะ เราใส่สอง ไม่ถึงอะ ประมาณหนึ่ง โอเค ติดนะคะ ก็ไม่เป็นไร คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะ มันจะได้ฟูฟูแบบนี้ นะฮะ ฟูนะ ให้เพื่อนถือให้นะ ให้เพื่อนเล่นนะไปก่อน เราขอคนก่อน โอเค พอเอ้ย แบบหมดนะ พอคนเสร็จแล้วก็จะฟูๆแบบนี้เลย เห็นไหม โอเค จากนั้นใส่ น้ำบอแรกลงไป คนก่อน ใส่ทีละนิดนะ ไหว ใส่ทีละนิด นะคะ แล้วก็คน เดี๋ยวเราเรามาดู <laughs> เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จแล้วนะ อืม โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ยืดอยู่นะ แต่บางคนอาจจะไม่ยืดนะ เพราะใส่ผงฟูเยอะเกินไป เนี่ยเห็นไหม ยืดมาก โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ